สวัสดีครับ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง อ่า อันนี้ก็เป็นบทเพลงเพลงหนึ่ง ที่เขาพยายามสะท้อนว่า ไม่มีอะไรเนี่ย ทำร้ายตัวเราได้ นอกจากความคิดของเราเอง เออ ซึ่งถ้าเราไม่คิดเราก็ไม่ทำร้ายตัวเอง แต่ มันหยุดคิดไม่ได้ อ่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้กัน ความจริงเนี่ย มีหลายคนเนี่ยมาบ่น ที่มา ลงนะมา มาทำพิธีต่างๆเนี่ย ก็จะมีความทุกข์อยู่ในใจอยู่แล้ว อ่า ทุกข์จากเรื่องงานบ้าง เรื่อง คนรัก ความรักอะไรก็แล้วแต่ สารพัดจะทุกข์ พอมันมีความทุกข์ ต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามหาวิธี หาทางแก้เนี่ย หาทางแก้เราก็ต้องคิดใช่ไหม พอมันคิด ไปเรื่อยๆมันก็ฟุ้งซ่าน สุดท้ายความคิดมันก็วนเวียนไปวนเวียนมาเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์มาก อ่า แล้วพอคิดมากๆเนี่ยมันหยุดคิดไม่ได้ละ มันต้องคิดต่อไปคิดต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาเราก็ต้องทำความเข้าใจกับ สภาพจิตใจของเราก่อน ว่า ความคิดของเราเนี่ย ถ้าเราพยายามไปย้ำมันย้ำมันเข้าไปเนี่ย สมมติคิด คิดอะไรสักเรื่องนึง แล้วก็พยายามจะบังคับมัน คิดมัน คิดมันเข้าไป จนมันเกิดความเคยชินอะ ว่างั้นเถอะ พอมันเกิดความเคยชิน มันก็จะคิดของมันเองโดยอัตโนมัติ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าสร้างความเคยชินให้กับความคิด เออ เราต้องมี เวลาให้กับความคิด เช่น เราก็อาจจะกำหนดเอาไว้ว่าเราจะคิดงานนี้ เฉพาะตอนที่เราอยู่ในห้องทำงาน ถ้าเราออกจากห้องทำงานนี้เราก็จะไม่คิดเรื่องนี้อีกต่อไป เราต้อง ฝึกในการปล่อยวางความคิดด้วย ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะคิดวนเวียนไปเรื่อยๆ คิดเวลาเราไปทำนู่นทำนี่ มันก็คิดวนเวียนไปเรื่อยอยู่ในหัว จนมันเอาออกไม่ได้อะ พอมันเอาออกไม่ได้มันก็เกิดความทุกข์มาก บางคนเนี่ยเป็นบ้าเป็นอะไรก็เกิดมาจากสิ่งนี้แหละ มันคิดไม่หยุด มันทำงานมากเกินไป ความคิดมันทำงานมากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เขาเรียกว่าจำกัดมัน สมมุติเราอยู่ในห้องห้องเนี้ย อ่า เราจะคิดเรื่องเนี้ย ถ้าเราคิดไม่ออกเราก็ต้องวางเลย ถ้าเราออกไปจากห้องนี้เราไม่สามารถที่จะคิดเรื่องนี้ออก เราก็ต้องปล่อยวางมันไป อ่า คราวนี้มันจะทำเป็นนิสัยของเรา พอเรา ออกไปแล้วเราก็ไม่คิดละ ลองสังเกตดูไหมบางทีเนี่ย บางทีเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเราไม่ได้ไปใส่ใจอะไรกับมันมากหรอก แต่มันกลับทำได้ดี เออ ทำได้ดีกว่าสิ่งที่เรา พยายามที่จะคิดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คิดเนี่ยทำไม่ค่อยได้นะ คิดมากเกินไปเนี่ยทำไม่ค่อยได้ แต่ว่าบางบางอย่างเนี่ยคิดนิดเดียวแต่ทำดีกว่า อย่างเช่นเรื่องคนอื่นเนี่ย อ่ะ เรื่องของคนอื่นเนี่ยเวลาเขามาปรึกษาเราเนี่ย เรา เราไม่เห็นคิดอะไรเยอะเลย เราก็แนะนำเขาไปได้ใช่ไหม เออ บางคนไปแก้ไขชีวิตให้เขาได้ด้วย แต่เรื่องตัวเองเนี่ยคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เออ เนี่ยมันคล้ายๆกัน ในเรื่องของจิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อน กับจิตของเรา เออ อย่างที่เพลงเขาบอกเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง แต่ความจริงอ่ะมันยาก สมมติเรามีปัญหาสักเรื่องนึงเนี่ย เราไม่มีตังค์จะไปจ่าย สมมติเรา เป็นมนุษย์เงินเดือน เงินเดือนไม่พอเงี้ย มีค่าใช้จ่ายมากมาย อ่า สิ้นเดือนก็ต้องจ่ายใช่ไหม คราวนี้มันก็ไม่มีเงินจ่าย มันก็ต้องคิดหาเงิน แต่มันคิดไม่ออกว่าจะหาเงินยังไง ไอ้เนี่ยก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่เจอ คราวนี้เราจะฝึกยังไงกับความทุกข์แบบนี้ อ่า จากประสบการณ์ของอาจารย์นะ ก็คือมันหาไม่ได้ มันหาเท่า มันหาเท่าไหร่มันก็หาไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยมันไป ปล่อยใจของเราก่อน เออ ปล่อยใจของเราให้มัน ให้มันว่างก่อน ให้มันสบายก่อน แล้วพอใจของเรามันทิ้งภาระไปได้แล้วเนี่ย มันมีแรงแล้ว เราก็ค่อยกลับมาคิด กลับมาหาทางแก้ไข แต่บางคนบอกไม่ได้อาจารย์ จะให้เลิกคิดได้ไง เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ต้องจ่ายแล้วเนี่ย ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าโรงเรียนลูก แล้วไม่คิดได้ยังไงล่ะอาจารย์ ก็เพราะคิดแบบเนี้ย เราไปคิดแบบนั้นไง มันก็เลยยิ่งเครียด อ่า พอมันยิ่งเครียดมันก็หาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปล่อยวางความคิดไปก่อน เออปล่อยไว้ ไม่สนใจแล้ว จะบ้านจะรถอะไรก็ไม่สนใจทั้งนั้นน่ะ บอกสนใจไปก็ทำอะไรไม่ได้ เราอาจจะปล่อยความคิดสักวันสองวัน ให้ใจมันรู้สึกเบาสบายไม่มีภาระ อ่า ไม่เครียดไม่กดดัน พอใจมันสบายแล้ว เออ เราค่อยกลับมาคิดหาทางออกแล้วกัน คราวนี้ใจเรามันไม่ได้ไปร่วมกับปัญหาแล้วไง มันอาจจะมีความคิดดีๆออกมาได้ อันเนี้ยคือเทคนิคอย่างหนึ่ง ที่อาจารย์พยายามที่จะบอกทุกคนที่มาหาเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็พูดไม่ค่อยได้ เพราะเขา ตอนนั้นเขาถูก ปัญหากำลังรุมเร้าเขาอยู่ เขาไม่มีสติพอที่จะวิเคราะห์ได้ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากมาทำคลิปแบบนี้มากกว่า เผื่อใครบางคนที่มีปัญหาแบบเนี้ยเข้ามาฟังแล้วก็จะได้เอาไปแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเนี่ยมันเป็นอันตราย ถ้าเราอยู่กับปัญหามันนานๆเนี่ย มันจะเป็นฟุ้งซ่าน พอมันเกิดความฟุ้งซ่านคราวนี้มันก็จะลามไปเรื่อยๆ เออ มันก็จะคิดไม่หยุด คิดวนเวียนคิดฟุ้งซ่านบางคนถึงกับขั้นนอนไม่หลับ เป็นโรคซึมเศร้าก็เป็นเพราะแบบนี้แหละ มันจุดเริ่มต้นมันมาจากความคิดที่เราไม่ปล่อยวางมันเอง อ่า เราไม่รู้จักวางมัน เราไม่รู้จัก เราไม่รู้จัก เขาเรียกว่าออกจากมันอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกจากมันให้ได้ด้วย ถ้าเราออกจากมันได้ เราฝึก เราพยายามที่จะฝึกฝนเนี่ย อ่า วันข้างหน้าเราก็ต้องเจอปัญหาอีกแหละ อ่า ตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกนี้ เราก็ต้องเจอปัญหาต่างๆ สารพัดสารเพเข้ามา เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราก็จะมีประโยชน์กับตัวเรามาก เออ เราก็จะไม่มีความทุกข์มากเหมือนแต่ก่อน เนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มันก็ต้องฝึกฝน เราอย่าไป ถ้าสิ่งใดมันคิดไม่ออกก็ปล่อยมันไปก่อน อ่า ไม่งั้นมันจะคิดวนเวียน นั่นแหละ ก็พยายามค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกไป อย่างที่ อย่างที่พูดมานั่นแหละ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมอาจารย์เฟิร์สเทวบรรพตก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ